ในโลกของสงครามสมัยใหม่ ความเร็ว ความคล่องตัว และความอยู่รอดมักหมายถึงความแตกต่างระหว่างชัยชนะกับความพ่ายแพ้สำหรับทหารราบยานพาหนะที่ขนส่งพวกเขาเข้าสู่สนามรบจะต้องไม่เพียงแต่พาทหารไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย แต่ยังต้องสู้ไปพร้อมพร้อมกับพวกเขาปรับตัวตามภูมิประเทศ และเอาชนะการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ เครื่องจักรเหล่านี้ไม่ใช่แค่พาหนะลำเลียง แต่เป็นสัตว์ร้ายหุ้มเกราะที่มีอาวุธล้ำสมัย ความคล่องตัวสูงและการออกแบบที่หลากหลายวันนี้ เราจะพาคุณดำน้ำลึกไปในโลกของรถรบทหารราบที่น่าทึ่งที่สุดที่เคยสร้างมา โดยเน้นไปที่ความคล่องตัวเพราะในการรบสมัยใหม่ความสามารถในการเคลื่อนที่สำคัญพออกับอำนาจการยิง ดังนั้นอย่าเพิ่งกดข้าม เพราะสิ่งที่คุณจะได้ค้นพบต่อไปนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อรถหุ้มเกราะเหล่านี้ไปอย่างสิ้นเชิงลองจินตนาการถึงสมรภูมิที่รถถังดั้งเดิมกำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้าด้วยพลังมหาศาล แต่ขนาดที่ใหญ่ทำให้มันกลายเป็นเป้าหมายที่เคลื่อนช้าตอนนี้ ลองนึกภาพรถที่เล็กกว่าแต่ติดอาวุธหนัก สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศที่หลากหลายซากเมืองสนามโคลนทะเลทรายพร้อมพร้อมกับปกป้องทหารและโจมตีศัตรูไปด้วย นั่นแหละคือแก่นแท้ของรถรบทหารราบหรือพวกมันไม่ได้ใหญ่โตเท่ารถถังหลัก แต่พวกมันนำเสนอการผสมผสานระหว่างความเร็ว อำนาจการยิงและความสามารถในการบรรทุกทหารได้อย่างลงตัวสมดุลนี้เองที่ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่กองทัพสมัยใหม่ขาดไม่ได้หนึ่งในชื่อแรก ต่อที่ถูกพูดถึงเมื่อพูดถึงดอทที่คล่องแคล่วคือภูมิจากเยอรมนีผลงานของแรนเมเทอร์และกรอสแมฟแวกเมนพูเมอร์ได้รับชื่อเสียงว่าเป็นหนึ่งในรถรบทหารราบที่ทันสมัยและคล่องตัวที่สุดในปัจจุบัน การออกแบบกระทัดรัดผสมกับกรอบแบบโมดูลาล้ำสมัย และระบบการสะเทือนขั้นสูงทำให้มันเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วพร้อมกับให้การปกป้องที่เหนือชั้น คุณไม่สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สี่สิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมง แม้จะมีน้ำหนักเกือบ สี่สิบสาม ตัน ซึ่งถือว่าเป็นผลงานวิศวกรรมที่น่าทึ่ง สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือความสามารถในการปรับเกราะตามภารกิจเกราะที่เบากว่า เพิ่มความคล่องตัวสำหรับการปฏิบัติการฉับไว ขณะที่เกราะเสริมเพิ่มการปกป้องในพื้นที่เสี่ยงสูงสำหรับทหารที่อยู่ข้างในความสามารถในการปรับตัวนี้อาจหมายถึงการรอดชีวิตจริง ต่อแต่ความคล่องตัวไม่ได้หมายถึงความเร็วอย่างเดียว มันยังหมายถึงความสามารถในการควบคุมทิศทาง ภูไม่มีระบบการสะเทือนและโครงแชสซีที่ให้การเคลื่อนไหวที่ราบรื่นบนภูมิประเทศขรุขระทำให้ทหารที่อยู่ข้างในไม่เหนื่อยล้าง่ายและพร้อมพร้อมรบอยู่เสมอ อำนาจการยิงของมันก็น่าประทับใจไม่แพ้กันด้วยปืนอัตโนมัติ เอ็ม เค สามสิบถึงสอง ต่อแยมขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ที่สามารถทำลายทั้งเป้าหมายบนพื้นดินและเครื่องบินที่บินต่ำได้ มันไม่ใช่แค่เร็วและยืดหยุ่น แต่มันยังมีความแม่นยำที่อันตรายถึงตายตอนนี้เราลองหันไปดูทางตะวันออกประเทศรัสเซีย ที่ซีรีส์ บี เอ็ม พี กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังการยิงที่เคลื่อนที่ได้ บี เอ็ม พี ลบสาม โดยเฉพาะคือหนึ่งในที่หลากหลายที่สุดในโลก ไม่เหมือนรุ่นก่อน บี เอ็ม พี ลบสาม มาพร้อมพร้อมอาวุธหนักทั้งปืนใหญ่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนและขีปนาวุธนำวิถีปืนอัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตร และปืนกลหลายกระบอกทำให้มันกลายเป็นหนึ่งใน ที่อาวุธหนักที่สุดแต่ถึงจะเต็มไปด้วยอาวุธมันก็ยังคล่องตัวอย่างน่าทึ่งด้วยความสามารถสะเทินน้ำสะเทินบกที่สามารถข้ามแม่น้ำและทะเลสาบได้โดยไม่ต้องเตรียมการล่วงหน้า ลองนึกภาพสนามรบที่แม่น้ำทำหน้าที่เป็นกำแพงธรรมชาติในขณะที่ยานพาหนะอื่นต้องสร้างสะพานข้าม บี เอ็ม พี ลบสาม ก็แค่พุ่งลงน้ำแล้วเคลื่อนที่ต่อความคล่องตัวแบบนี้ให้นายพลได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างมหาศาลหลักนิยมการรบของรัสเซียเน้นที่ความคล่องแคล่วและการปรับตัวและ บี เอ็ม พี ลบสาม ก็มอบสิ่งนั้นได้อย่างเต็มที่มันอาจจะไม่ทันสมัยเหมือนพวกเมแต่ความสามารถในการปฏิบัติการในสภาพอากาศที่หลากหลายตั้งแต่ทะเลทรายไปจนถึงบึงน้ำทำให้มันกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในคลังแสงของกองทัพเมื่อหันไปที่สวีเดนเราจะพบกับ ซี วี เก้าสิบ ตระกูลนิวส์ที่ออกแบบมาเพื่อความเร็วความคล่องตัวและความยืดหยุ่นผลงานของแบร์ System เซ โอ โกนิ ซี วี เก้าสิบ ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วยุโรปสิ่งที่ทำให้ ซี วี เก้าสิบ น่าสนใจคือการให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายภูมิประเทศของสวีเดนเต็มไปด้วยป่าหนองน้ำและพื้นที่ปกคลุมด้วยหิมะต้องการยานพาหนะที่สามารถวิ่งไปในที่ที่รถถังหนักไปไม่ถึง ซี วี เก้าสิบ ถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังระบบการสะเทือนขั้นสูงและแรงกดบนพื้นต่ำทำให้สามารถเคลื่อนที่ผ่านพื้นดินอ่อนนุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซี วี เก้าสิบ ยังสามารถปรับแต่งได้หลากหลายมีหลายรุ่นสำหรับภารกิจจอลาดตระเวนบังคับการและการรบมันติดปืนอัตโนมัติ สี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งให้สมดุลระหว่างอำนาจการยิงและน้ำหนักเพื่อไม่ให้เสียความคล่องตัวแลกกับพลังการทำลาย ซี วี เก้าสิบ ผ่านการทดสอบในสนามรบอัฟกานิสถานที่ซึ่งความคล่องตัวในพื้นที่ภูเขาและการป้องกันกับระเบิดแสวงเครื่องได้รับคำชมอย่างสูงจากทหารในโทหากพูดถึงความคล่องแคล่วที่ผสานเข้ากับการออกแบบอนาคตเราไม่อาจมองข้าม เค ยี่สิบเอ็ด ของเกาหลีใต้ได้ผลงานของ One Way Defense เค ยี่สิบเอ็ด เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในโลกของ และมันแสดงให้เห็นว่าวิศวกรรมสมัยใหม่สามารถเปลี่ยนพลวัตของสนามรบได้อย่างไร เค ยี่สิบเอ็ด มีน้ำหนักเบากว่าเมื่อเทียบกับ ของตะวันตกหลายรุ่นเพราะใช้วัสดุคอมโพสิตแทนก่อเหล็กนักต่อการลดน้ำหนักนี้เพิ่มความเร็วและความคล่องแคล่วอย่างมากแม้จะมีน้ำหนักเบาแต่ เค ยี่สิบเอ็ด ก็ยังให้การปกป้องที่แข็งแกร่งและติดปืนใหญ่ สี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมๆระบบควบคุมการยิงล้ำสมัยสิ่งที่ทำให้ เค ยี่สิบเอ็ด โดดเด่นจอริงริงคือความสามารถสะเทินน้ำสะเทินบกมันไม่ใช่แค่ลอยน้ำเหมือนบางคันแต่สามารถขับเคลื่อนตัวเองในน้ำได้อย่างรวดเร็วด้วยเครื่องขับดันน้ำทำให้การข้ามแม่น้ำเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพสำหรับคาบสมุทรเกาหลีที่เต็มไปด้วยแม่น้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำคุณสมบัตินี้มีค่ามหาศาลความคล่องตัวของ เค ยี่สิบเอ็ด ทั้งบนบกและในน้ำทำให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่น ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการรบที่เดิมพันสูงสำหรับฝั่งอเมริการถ Bradley Fighting Vehicle ถูกใช้งานมานานหลายทศวรรษ แม้จะไม่ใหม่เท่าพูเมอร์หรือ เค ยี่สิบเอ็ด แต่แบรดลีย์ผ่านการอัปเกรดมามากมาย และยังคงมีความเกี่ยวข้องเสมอในช่วงแรกถูกวิจารณ์ว่าหนักเกินไปและซับซ้อน แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็พิสูจน์ตัวเองได้ในสงครามอ่าวไปจนถึงอิรัก และอื่นหนุนความคล่องตัวของแบรดลีย์ไม่ได้มาจากความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากความสามารถในการปรับตัวแบรดลีย์สามารถบรรทุกทหาร ยิงด้วยปืนอัตโนมัติ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ปล่อยขีปนาวุธโทเพื่อต่อสู้กับรถถังและยังสามารถเคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่วในสนามรบได้เหตุผลที่ว่าใดยังถูกใช้งานอยู่ก็คือความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบดิจิทัลของสนามรบยุคใหม่ เพิ่มการรับรู้สถานการณ์ให้กับทั้งลูกเรือและกองบัญชาการ ในแง่ของความคล่องตัวแบรดลีย์อาจไม่เร็วเท่าโพมือหรือสะเทินน้ำสะเทินบกได้เหมือน เค ยี่สิบเอ็ด แต่ความสมดุลระหว่างอำนาจการยิง ความสามารถในการบรรทุกทหารและการพัฒนาต่อเนื่องทำให้มันยังคงทรงพลังอย่างมากฝรั่งเศสเองก็มีชื่อในลิสต์นี้ด้วยเวฟอสรติบแบบล้อยางแปดล้อที่ออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวทั้งในเมืองและพื้นที่โล่งแบบล้อยางอย่างเวฟสามารถความคล่องตัวในแบบที่ต่างจากรถแบบสายพานพวกมันเร็วกว่าเมื่ออยู่บนถนนเงียบกว่า และมักต้องการการซ่อมบำรุงน้อยกว่าเว็บไซต์สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงและขนส่งทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันก็ยังคงมีเกราะและอาวุธที่น่าเกรงขามในภารกิจต่อต้านการก่อความไม่สงบหรือการรักษาสันติภาพ ที่ซึ่งความเร็วในการเคลื่อนย้ายสำคัญกว่าการมีเกราะหนักเว็บแซทำได้ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งที่ควรกล่าวถึงคือ ในเมื่อจากอิสราเอลแม้ในทางเทคนิคมันสร้างขึ้นบนแชสซีของรถถังโมโคเอแต่บทบาทของมันในฐานะพาหนะขนส่งทหารที่หุ้มเกราะหนักพร้อมพร้อมความคล่องตัวที่มากทำให้มันกลายเป็นกรณีพิเศษในเมื่อให้ความสำคัญกับการปกป้องและความอยู่รอดแต่กลับคล่องตัวเกินคาดสำหรับน้ำหนักระดับนั้น อิสราเอลออกแบบมันมาเพื่อการรบในเมืองที่ซึ่งความคล่องแคล่วและความปลอดภัยของทหารเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเปรียบเทียบรถเหล่านี้ทั้งหมด จะเห็นได้ว่าความคล่องตัวในมีได้หลายรูปแบบสำหรับบางคันเช่นโพเมอร์ความคล่องตัวมาจากการผสมผสานเกราะหนักเข้ากับระบบการสะเทือนล้ำสมัยเพื่อรักษาความเร็วสำหรับบางคันอย่าง บี เอ็ม พี สาม หรือ เค ยี่สิบเอ็ด ความคล่องตัวมาจากความหลากหลายของภูมิประเทศรวมถึงการสะเทินน้ำสะเทินบกรถแบบล้อยางอย่างเว็บแฟเน้นความคล่องตัวในการเคลื่อนที่บนถนนและในเมืองสิ่งที่เหมือนกันคือ รถเหล่านี้ทั้งหมดให้อำนาจกองทัพในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ปกป้องทหารและโจมตีอย่างเด็ดขาดความคล่องตัวไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขทางเทคนิค แต่มันคือปรัชญาของสงครามสมัยใหม่ ยานพาหนะที่สามารถเคลื่อนไหวได้ดีกว่าศัตรู เคลื่อนทหารได้เร็วกว่าศัตรู และปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศได้จะได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์เสมอในโลกที่สนามรบเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนความสามารถในการเคลื่อนที่ตอบสนองและโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพคือสิ่งที่ตัดสินผลลัพธ์ของสงครามรถเหล่านี้คือฮีโร่ที่มักไม่ค่อยได้รับการกล่าวถึงในเชิงยุทธศาสตร์ พวกมันไม่ได้รับแสงสปอตไลท์เท่ารถถังหรือเครื่องบินขับไล่ แต่บทบาทของพวกมันมีความสำคัญอย่างยิ่ง พวกมันพาทหารเข้าสู่ใจกลางของความขัดแย้งปกป้องพวกเขาจากอันตราย และมอบความคล่องตัวในการรบ วิวัฒนาการของชุดแสดงให้เห็นว่ากองทัพสมัยใหม่ให้ความสำคัญกับความเร็วและการปรับตัวมากแค่ไหน สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติที่เปลี่ยนไปของสงครามดังนั้นครั้งหน้าที่คุณนึกถึงยานพาหนะหุ้มเกราะ อย่านึกถึงเพียงรถถังขนาดใหญ่ที่เคลื่อนตัวช้าๆ แต่จงจำรถนักรบที่คล่องแคล่วเหล่านี้ ที่ผสมผสานความเร็วอำนาจการยิงและการปกป้องเข้าด้วยกันในแบบที่นิยามพลวัตของสนามรบใหม่ ตั้งแต่ภูมือของเยอรมนีไปจนถึง บี เอ็ม พี ลบสามของรัสเซีย ตั้งแต่ซีวีเก้าสิบของสวีเดนไปจนถึงเกยี่สิบเอ็ดของเกาหลีใต้ และตั้งแต่เวดันของอเมริกาไปจนถึงวิปแซของฝรั่งเศสรถเหล่านี้กำลังกำหนดวิธีที่ทหารราบเคลื่อนไหวและต่อสู้ แต่ละคันเป็นตัวแทนของปรัชญาการทหารของแต่ละประเทศ แต่ทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันการแสวงหาความคล่องตัวที่ไร้เทียมทาน และนั่นก็คือบทสรุปของการรีวิววันนี้เกี่ยวกับรถที่ล้ำสมัยและคล่องตัวที่สุดที่กำลังเปลี่ยนโฉมสนามรบสมัยใหม่รถเหล่านี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นผู้เปลี่ยนเกมในการทำสงครามและการได้ชัยชนะสำหรับครั้งหน้าจงจำชื่อและความสามารถของพวกมันไว้ เพราะพวกมันจะยังคงมีอิทธิพลต่อยุทธศาสตร์ทางทหารไปอีกหลายทศวรรษคำสุดท้ายที่อยากฝากไว้เรียบง่ายแต่ทรงพลังเบอร์ Most Infantry Fighting Vehicles.